สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูในส่วนของการละลายน้ำนะครับ ผง 4T นะครับที่เป็นผง 4T นะครับผสมกับน้ำนะฮะว่าจะมีปฏิกิริยาอย่างไรนะครับสำหรับ 4T นะครับที่เป็นผงนะครับที่เล็กกว่าโมเลกุลนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสาธิตให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับก่อนอื่นนะครับนี่ครับ 4T 1ซองนะครับมีจำนวนอยู่ 5 กรัมนะฮะเดี๋ยวเราจะตัดเลยนะครับ สาธิตให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยจะๆนะครับนี่ครับ ตัดออกมาแล้วนะครับจะมีเป็นซองอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะผสมให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่คือน้ำเปล่านะฮะที่เราได้จัดเตรียมขึ้นมานะครับ ในส่วนของน้ำที่ดีนะครับ ให้แนะนำสำหรับใครที่มีน้ำฝนน้ำคลองนะฮะตัวนี้จะดีกว่านะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นน้ำบาดาลที่มีความกรดของน้ำสูงนะครับ ให้พักน้ำอยู่ที่ประมาณ 24 ชั่วโมงนะครับ หรือว่า 1 วันนะครับเรามาดูนะครับนี่ครับ ผงนะครับเล็กๆของ 4T นะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับจะเป็นผงเล็กๆสีดำอย่างนี้นะครับ เมื่อเรามีการไปผสมกับ น้ำนะครับน้ำเปล่านะครับ หรือว่าน้ำบริสุทธิ์เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับนี่อันนี้คือเป็นการสาธิตให้กับคุณผู้ชมนะที่อยู่ทางบ้านได้ชมกันนะครับนะครับ อันนี้คือเป็นผงดำๆเนี่ยครับ แล้วเราก็ เทลงไปในน้ำอย่างนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชมลองดูครับปฏิกิริยาของผง 4T นะครับที่ละลายไปยังน้ำนะครับ ก็จะทำให้ เร็วนะครับ การผสมกับ น้ำกับผง 4T เนี่ยนะครับจะทำปฏิกิริยากันอย่างเร็วนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของการที่จะนำไปฉีดนะฮะสำหรับต้นมันสำปะหลัง หรือว่าต้นพืชผักสวนครัวต่างๆ ที่เราจะนำไปใช้ได้อย่างง่ายดายนะครับ นั่นก็คือเป็นปฏิกิริยาของ 4T นะฮะที่นำไปผสมกับน้ำนะครับ ก็อย่าลืมแล้วกันนะครับ ฝากโปรโมชั่นสำหรับคุณผู้ชมที่นะครับอยากจะเอาไปทดลองนะใช้ผลิตภัณฑ์ 4T นะครับ1ซองเพียง 600 บาทนะครับ1ซองเพียง 600 บาท ใช้ได้ 15 ถึง 20 ไร่นะครับ ผสมน้ำได้ตั้ง 800 ลิตรนะครับ และก็นะครับในส่วนของโปรโมชั่นในช่วงนี้นะครับ3ซองเพียง 1,500 บาทนะฮะ3ซองเพียง 1,500 บาทนะครับ1กล่องนะฮะมีอยู่ 10 ซองนะฮะ1กล่องมีอยู่ 10 ซองนะฮะแถมฟรีเสื้อ 1 ตัวนะครับท่านใดที่สนใจก็อย่าลืมนะครับโทรเข้ามานะครับ 0970250279 นะครับ 0970250279 รายการ GP Channel ครับขอบคุณที่คุณผู้ชมที่เป็นลูกค้าเก่าและก็ลูกค้าใหม่ที่สั่งซื้อของแท้แน่นอน 100% เข้ามานะครับจากบริษัท A4S นะฮะซึ่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับ 0970250279 ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปฉีดมันสำปะหลังก่อนครับ สวัสดีครับ